ตกตะลึงกันยกบ้านหมอปลายพลายกระซิบทักเตือนหลังเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่สั่นสะเทือนไปทั่วทุกสารทิศหลายคนอาจหวาดวิตกถึงภัยพิบัติแต่สิ่งที่ท่านได้เห็นในนิมิตนั้นกลับไม่ใช่เรื่องน่ากลัวสำหรับทุกคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่เกิดในราศีสิงห์ แรงสั่นสะเทือนครั้งนี้เปรียบเสมือนสัญญาณจากสวงสวรรค์เป็นการเขย่าเพื่อเปิดประตูมิติแห่งโชคชะตาครั้งประวัติการองค์เทพเทวดาประจำตัวและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพบูชามาตลอดชีวิตกำลังจะประสานพลังงานกับผลบุญเก่าที่สั่งสมมาแต่อดีตชาติเพื่อประทานพรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมเพราะอานิสงส์ผลบุญอันมหาศาลนี้กำลังจะแปลงสภาพเป็นทรัพย์ก้อนมหึมาพลิกชะตาชีวิตของท่านให้กลายเป็นมหาเศรษฐีในชั่วข้ามคืนและไม่ใช่แค่เงินแสนเงินล้านธรรมดาแต่มันคือการถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่งแบบไม่คาดฝันรับเงินสดเต็มจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาทเข้าบัญชีแบบไม่ทันให้ได้ตั้งตัว โชคลาภก้อนใหญ่นี้จะมาเยือนแบบฉับพลันดุจดั่งเทวดามาเคาะประตูบ้านด้วยตนเองนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่คือการจัดสรรจากเบื้องบนที่ถูกกำหนดไว้แล้วสำหรับชาวสิงห์ผู้มีบุญญาธิการโดยเฉพาะจงเตรียมภาชนะของท่านให้พร้อมเพราะทานแห่งความมั่งคั่งกำลังจะไหลบ่าเข้ามาสู่ชีวิตอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน หนึ่ง ด้านการเงิน สำหรับดวงชะตาด้านการเงินของชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ต้องบอกว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยครั้งตามหลักโหราศาสตร์ไทยดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวแห่งโชคลาภและความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดได้โคจรเข้าสู่เรือนการเงินที่ทรงพลังส่งผลโดยตรงให้เกิดสภาพคล่องทางการเงินอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนหนี้สินที่เคยรัดตัวจะถูกปลดเปลื้องออกไปได้อย่างน่าอัศจรรย์ประตูแห่งรายรับจะถูกเปิดออกในทุกทิศทางไม่ว่าจะเป็นรายได้จากงานหลักงานเสริมหรือแม้แต่เงินที่เคยคิดว่าสูญไปแล้วก็จะวนกลับคืนมาสู่บัญชีของท่านอย่างไม่คาดคิด หมอช้างทศพรศรีตุลาได้ชี้ชัดว่านี่คือจังหวะดาวการเงินส่องสว่างที่ชาวราศีสิงห์ควรเร่งสร้างและขยายฐานะให้มั่นคงที่สุดควรมีการวางแผนจัดสรรเงินทุนให้ดีเพราะจะมีโอกาสได้จับทรัพย์สินชิ้นใหญ่เช่นบ้านรถหรือที่ดินเป็นของตัวเองขณะที่หมอลักษณ์ราชสีห์ได้ฟันธง ว่านี่คือช่วงเวลาที่ดาวเจ้าเรือนการเงินโคจรเป็นเกษตรธิบดีส่งผลให้มีอำนาจในการดึงดูดทรัพย์สินเงินทองเข้ามาอย่างมหาศาลและที่สำคัญหมอปลายพลายกระซิบได้สื่อสารมาว่าผลบุญเก่าที่ท่านเคยสร้างไว้โดยเฉพาะการถวายสังฆทานด้วยปัจจัยสี่หรือการช่วยเหลือผู้ยากไร้กำลังจะส่งผลกลับมาเป็นอานิสงส์ก้อนใหญ่ในรูปของตัวเงินให้ท่านหมั่นสวดมนต์บทมหาจักรพันดิและอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรทางการเงินจะยิ่งเป็นการเปิดทางให้กระแสทรัพย์ไหลเข้ามาไม่ขาดสายเตรียมเปิดบัญชีใหม่รอรับเงินก้อนโตได้เลย สอง ด้านการงาน ในมิติของเรื่องการงานชาวราศีสิงห์เปรียบเสมือนราชสีห์ที่กำลังจะกลับมาทวงบัลลังก์อย่างสมศักดิ์ศักดิ์ศรีอิทธิพลของดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่านได้โคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่แข็งแกร่งที่สุดในรอบหลายปีในเรือนกัมมะหรือเรือนแห่งการงานนั่นหมายความว่าบารมีอำนาจและความโดดเด่นของท่านจะฉายแสงเจิดจ้าจนใครก็ต้านไม่อยู่หมอลักษณ์ได้ฟันธง อย่างชัดเจนว่านี่คือช่วงราชสีห์คืนถ้ำปัญหาและอุปสรรคที่เคยขัดขวางความก้าวหน้าจะมาลายหายสิ้นไปผู้หลักผู้ใหญ่หรือเจ้านายจะมองเห็นศักยภาพที่แท้จริงและมอบหมายโครงการสำคัญที่จะเป็นผลงานชิ้นโบแดงให้ท่านได้แสดงฝีมือโอกาสในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอยู่แค่เอื้อมส่วนหมอช้างได้ให้คำแนะนำว่าจังหวะนี้เหมาะอย่างยิ่งกับการนำเสนอไอเดียใหม่ๆการเจรจาต่อรองหรือแม้แต่การย้ายงานไปยังองค์กรที่ใหญ่ขึ้นซึ่งจะให้ผลตอบแทนและสถานะทางสังคมที่สูงกว่าเดิม จงใช้ทักษะความเป็นผู้นำของท่านให้เต็มที่และในทางจิตวิญญาณ หมอปลายพลายกระซิบได้ทักเตือนว่าความสำเร็จครั้งนี้มีพลังงานของเทพผู้พิทักษ์สายงานของท่านหนุนหลังอยู่โดยเฉพาะท่านที่ทำงานเกี่ยวข้องกับราชการทหารตำรวจหรือการปกครองให้หาโอกาสไปสักการะสมเด็จพระนเรศมหารามมหาราชหรือพระบรมรูปทรงม้าจะเป็นการเสริมบารมีให้การงานราบรื่นไร้คู่แข่งและพุ่งทะยานสู่จุดสูงสุดได้อย่างรวดเร็ว สาม ด้านโชคลาภ เรื่องของโชคลาภสำหรับชาวราศีสิงห์ในห้วงเวลานี้ไม่ใช่โชคลาภเล็กๆน้อยๆแต่เป็นมหาโชคที่จะพลิกชีวิตได้เลยทีเดียวตามดวงดาวแล้วดาวพระราหูซึ่งเป็นเจ้าแห่งโชคลาภและการเปลี่ยนแปลงฉับพลันได้ทำมุมที่เรียกว่าตรีโกณกับลัคนาของชาวราศีสิงห์อย่างสมบูรณ์แบบหมอลักษณ์ได้ฟันธง เสียงดังว่านี่คือปรากฏการณ์ราหูให้คุณอย่างเต็มกำลังจะส่งผลให้ท่านมีโชคจากการให้โดยไม่หวังผลตอบแทนเช่นได้รับมรดกตกทอดจากญาติผู้ใหญ่ที่ไม่ได้ติดต่อกันมานานหรือมีผู้เสนอนำทรัพย์สินมีค่ามาให้โดยเสน่หานอกจากนี้หมอช้างยังชี้อีกว่าโชคลาภของท่านจะมาจากทิศตะวันตกเฉียงเหนือและมักจะเกี่ยวข้องกับของเก่าของโบราณหรือสิ่งที่มาจากต่างประเทศหากมีการเดินทางไปยังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่หรือได้บูชาวัตถุมงคลโบราณจะยิ่งเป็นการกระตุ้นโชคให้ปรากฏชัดเจนยิ่งขึ้นแต่ที่น่าทึ่งที่สุดคือคำเตือนจากหมอปลาย พลายกระซิบที่ได้กล่าวว่าเทวดาประจำตัวของชาวราศีสิงห์กำลังจะมาให้โชคในรูปแบบของนิมิตหรือการดลใจท่านอาจจะฝันเห็นตัวเลขได้ยินเสียงกระซิบหรือรู้สึกสังหรณ์ใจอย่างรุนแรงกับเหตุการณ์บางอย่างจงเชื่อในสัมผัสที่หกของตัวเองให้มากที่สุดในช่วงนี้เพราะนั่นคือสัญญาณจากเบื้องบนที่กำลังนำทางท่านไปสู่ขุมทรัพย์ก้อนใหญ่ที่ถูกจัดสรรไว้ให้แล้ว สี่ ด้านความรัก ดวงชะตาด้านความรักของชาวราศีสิงห์กำลังจะเข้าสู่โหมดที่โรแมนติกและเปี่ยมไปด้วยความสุขอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมานานดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวแห่งความรักและความสุขสมหวังได้โคจรเข้ามาสถิตในเรือนที่ให้คุณประโยชน์โดยตรงหมอช้างได้ให้ภาพที่ชัดเจนว่าสำหรับคนโสดนี่คือช่วงเวลาแห่งการเปิดตัวรักครั้งใหม่ที่จะนำพาความตื่นเต้นเข้ามาในชีวิตท่านมีเกณฑ์จะได้พบเจอกับคนที่ถูกใจในลักษณะที่คาดไม่ถึงอาจเป็นคนในเครื่องแบบคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานสูงหรือเป็นชาวต่างชาติที่มีเสน่ห์ดึงดูดใจความสัมพันธ์จะพัฒนาไปอย่างระวอ เร็วและมั่นคงสำหรับคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วหมอลักษณ์ได้ฟันธง ว่านี่คือช่วงเวลาของการซ่อมแซมความสัมพันธ์ปัญหาเก่าๆที่เคยบาดหมางจะถูกคลี่คลายความเข้าใจจะกลับคืนมาอีกครั้งและจะมีความหวานชื่นมากกว่าเดิมหลายเท่า มีโอกาสสูงที่จะได้พูดคุยกันถึงเรื่องการแต่งงานหรือการสร้างครอบครัวให้เป็นปึกแผ่นและในมุมมองของหมอปลายพลายกระซิบท่านได้สื่อว่าความรักที่ดีในช่วงนี้เป็นผลมาจากบุพเพสันนิวาสและแรงอธิษฐานที่ท่านเคยขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้านความรักเช่นพระตรีมูรติหรือพระแม่ลักษมีท่านแนะนำให้ชวนคู่รักไปทำบุญร่วมกันหรือถวายของที่เป็นคู่เช่นแจกันคู่เชิงเทียนคู่จะยิ่งช่วยเสริมดวงความรักให้แน่นแฟ้นและยั่งยืนปราศจากอุปสรรคและมือที่สามเข้ามาวุ่นวาย ห้า ด้านการทำธุรกิจ สำหรับชาวราศีสิงห์ที่เป็นเจ้าของกิจการหรือกำลังคิดจะเริ่มต้นทำธุรกิจนี่คือจังหวะทองที่ฟ้าเปิดทางให้ท่านอย่างเต็มที่ดาวพุธซึ่งเป็นดาวแห่งการเจรจาค้าขายและสติปัญญาได้โคจรทำมุมที่ดีกับดาวพฤหัสบดีส่งผลให้วิสัยทัศน์ทางธุรกิจของท่านจะเฉียบคมเป็นพิเศษสามารถมองเห็นโอกาสที่คนอื่นมองไม่เห็นหมอช้างได้วิเคราะห์ว่าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีการสื่อสารออนไลน์การนำเข้าส่งออกหรือธุรกิจบริการที่เน้นความหรูหราจะประสบความสำเร็จอย่างก้าวกระโดดการเจรจาต่อรองเพื่อทำสัญญาขนาดใหญ่จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วย ยอดีอย่างน่าประหลาดใจท่านจะได้พบกับหุ้นส่วนหรือนักลงทุนที่พร้อมจะสนับสนุนเงินทุนและองค์ความรู้ให้อย่างเต็มที่ด้านหมอลักษณ์ได้ฟันธง ว่าการขยายอาณาจักรทางธุรกิจจะเกิดขึ้นในช่วงนี้อย่างแน่นอนการลงทุนเพื่อขยายสาขาหรือแตกลายผลิตภัณฑ์ใหม่จะให้ผลกำไรตอบแทนกลับคืนมาอย่างคุ้มค่าเกินคาดขอเพียงแค่ท่านกล้าตัดสินใจและลงมือทำและที่สำคัญหมอปลายพลายกระซิบได้เน้นย้ำว่าความรุ่งเรืองทางธุรกิจของท่านในครั้งนี้มีพลังของเจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตระกูลคอยเกื้อหนุนอยู่เบื้องหลังท่านควรจัดของไหว้ชุดใหญ่เพื่อเป็นการขอบคุณและขอพรให้กิจการเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปและให้หมั่นบริจาคเงินเพื่อสนับสนุนการศึกษาหรือโรงพยา บาลจะเป็นทานบารมีที่ช่วยส่งเสริมให้ธุรกิจของท่านเติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืน หก ด้านถูกหวยรวยเงินล้าน มาถึงจุดที่ทุกคนรอคอยสำหรับดวงชะตาด้านการถูกหวยรวยเบอร์ของชาวราศีสิงห์ต้องบอกว่านี่ไม่ใช่แค่ความฝันลมๆแล้งๆอีกต่อไปแต่เป็นความเป็นไปได้ที่จับต้องได้มากที่สุดในรอบหลายสิบปีตามหลักโหราศาสตร์ชั้นสูงดาวพระราหูได้โคจรเข้าทับเรือนปุตตะซึ่งหมายถึงการเสี่ยงโชคและการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงผนวกกับดาวเกตที่ทำมุมส่งเสริมอย่างมีนัยสำคัญหมอลักษณ์ได้ฟันธง ด้วยความมั่นใจว่านี่คือดวงเศรษฐีใหม่จากสลากกินแบ่งอย่างแท้จริงโอกาสที่จะถูกรางวัลใหญ่โดยเฉพาะรางวัลที่หนึ่งมีความเข้มข้นสูงมากจนน่าตกใจหมอช้างได้ให้เคล็ดลับเพิ่มเติมว่าตัวเลขนำโชคของท่านมักจะมาจากสิ่งที่มองไม่เห็นหรือสิ่งที่เชื่อมโยงกับความเชื่อเช่นเลขจากทะเบียนรถที่เกิดอุบัติเฉียดฉิวเลขที่บ้านของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือเลขที่เกี่ยวข้องกับอายุของพระเกศอาจารย์ที่ท่านนับถือและที่สุดแห่งคำทำนายหมอปลายพลายกระซิบได้สื่อสารอย่างชัดเจนว่าเทพเทวดาผู้รักษาขุมทรัพย์กำลังจะเปิดทางให้ชาววอน หาสิงห์ผู้มีบุญสัมพันธ์เท่านั้นท่านอาจจะฝันเห็นพญานาคมาให้เลขหรือมีเด็กมาวิ่งเล่นในฝันแล้วบอกตัวเลขตรงๆจงจดจำทุกรายละเอียดในฝันให้ดีเพราะนั่นคือรหัสสลับสู่การเป็นเศรษฐีร้อยล้านก่อนวันหวยออกให้ท่านสวดคาถาเงินล้านเก้าจบและไปซื้อสลากกับคนขายที่มีลักษณะพิเศษเช่นคนพิการหรือคนท้องจะเป็นการเปิดดวงรับโชคก้อนใหญ่ที่สุดในชีวิตได้อย่างสมบูรณ์แบบเตรียมตัวรับโทรศัพท์จากกองสลากได้เลย เจ็ด ด้านชีวิต ภาพรวมของชีวิตชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้คือการปฏิวัติและยกระดับอย่างแท้จริงการโคจรของดาวมฤตยูที่เคยสร้างความผันผวนและความวุ่นวายในชีวิตท่านมานานหลายปีได้เคลื่อนย้ายออกจากมุมที่เล็งดวงชะตาแล้วเปรียบเสมือนการยกภูเขาออกจากอกพายุร้ายได้พัดผ่านไปบัดนี้ท้องฟ้าในชีวิตของท่านกำลังจะกลับมาสดใสอีกครั้งหมอช้างได้ชี้ว่านี่คือช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นใหม่ที่ดีที่สุดท่านจะรู้สึกมีพลังมีชีวิตชีวาสุขภาพกายและสุขภาพใจที่เคยย่ำแย่จะฟื้นตัวอย่างรวดเร็วท่านจะสามารถสลัดทิ้งเรื่องราวเก่าๆที่เป็นพลังงานลบ ออกไปจากชีวิตได้อย่างง่ายดายและมีความกล้าที่จะเดินไปข้างหน้าสู่เป้าหมายใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมหมอลักษณ์ได้ฟันธง ว่านี่คือจุดเปลี่ยนแห่งทศวรรษชีวิตของท่านจะถูกพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือในทางที่ดีขึ้นอย่างถาวรสถานะทางสังคมจะถูกยกให้สูงขึ้นเป็นที่ยอมรับนับถือของผู้คนรอบข้างและในมิติทางจิตวิญญาณที่ลึกซึ้งหมอปลายพลายกระซิบได้กล่าวว่านี่คือผลของการที่ท่านได้ผ่านบททดสอบที่ยากลำบากจากเบื้องบนมาแล้วและท่านก็สอบผ่านบัดนี้ถึงเวลาที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานรางวัลแห่งความอดทนให้ท่านจะค้นพบสัจธรรมบางอย่างในชีวิตมีความเข้าใจในเรื่องกฎแห่งกรรมมากขึ้นและจะใช้ชีวิตอย่างมีสติและมีความสุขอย่างแท้จริงจงใช้ช่วง เวลานี้ในการพัฒนาจิตใจทำสมาธิและแผ่เมตตาแล้วชีวิตของท่านจะสมบูรณ์พร้อมในทุกๆด้าน แปด ด้านเสี่ยงโชคชะตา ในมิติของการเสี่ยงโชคชะตาซึ่งหมายรวมถึงการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงการตัดสินใจครั้งสำคัญหรือการเดิมพันกับอนาคตชาวราศีสิงห์กำลังอยู่ในจุดที่ใจถึงและได้เปรียบดาวอังคารซึ่งเป็นดาวแห่งความกล้าหาญและความเด็ดเดี่ยวได้โคจรเข้ามาทำมุมที่ส่งเสริมกับดาวอาทิตย์ประจำตัวของท่านอย่างทรงพลังทำให้ท่านมีความกล้าได้กล้าเสียและมีสัญชาตญาณในการตัดสินใจที่เฉียบขาดหมอลักษณ์ได้ฟันธง ว่าการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงเช่นตลาดหุ้นตลาดคริปโตเคอเรนซีหรือการเก็งกำไรในอสังหาริมทรัพย์มีโอกาสที่จะสร้างผลตอบแทนแบบทวีคูณในช่วงนี้แต่ต้องเป็นการตัดสินใจที่มาจากข้อมูลและการวิเคราะห์ของท่านเองไม่ใช่การฟังตามคนอื่นหมอช้างได้ให้คำแนะนำว่าการเสี่ยงโชคของท่านจะถูกโฉลกกับสิ่งที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศหรือเทคโนโลยีล้ำสมัยหากท่านกล้าที่จะลงทุนในธุรกิจสตาร์ทอัพหรือนำเงินไปลงทุนในตลาดต่างประเทศจะมีโอกาสได้รับผลกำไรเป็นก่อเป็นกำอย่างไรก็ตามหมอปลายพลายกระซิบได้ให้คำเตือน ที่สำคัญยิ่งว่าแม้ดวงจะเปิดให้เสี่ยงโชคแต่ต้องตั้งอยู่บนความไม่โลภท่านต้องรู้จักจุดที่ควรจะหยุดและพอใจในสิ่งที่ได้มาการเสี่ยงโชคชะตาครั้งนี้มีพลังงานของสัมภเวสีหรือวิญญาณที่อยากจะมาขอส่วนบุญเข้ามาเกี่ยวข้องหากท่านได้โชคจากการเสี่ยงแล้วขอให้แบ่งเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญอุทิศให้แก่พวกเขาโดยทันทีจะเป็นการป้องกันไม่ให้โชคลาภกลายเป็นทุกขลาภและจะทำให้ท่านสามารถรักษาทรัพย์ที่ได้มาไว้กับตัวได้อย่างยั่งยืนจงฟังเสียงหัวใจและสัญชาตญาณของตัวเองให้ดีแล้วท่านจะชนะในทุกการเดิมพันของชีวิต ขออวยพรให้ชาวราศีสิงห์ เปล่งประกายดั่งแสงตะวันส่องสว่างให้ตัวเองและคนรอบข้าง ไม่ว่าเส้นทางไหนที่เลือกเดินขอให้เต็มไปด้วยโอกาสที่ดี มีคนรักคนเมตตาและผู้ใหญ่สนับสนุนไม่ขาดสาย การงานมั่นคงเติบโตแบบก้าวกระโดด การเงินไหลมาเทมาใช้เท่าไหร่ก็ยังเหลือ ความรักมั่นคงหัวใจอุ่นขึ้นทุกวัน สุขภาพแข็งแรงจิตใจเข้มแข็งพร้อมรับทุกความท้าทาย ปีนี้คือปีแห่งการเฉิดฉายของคุณอย่าหยุดเปล่งประกายเพราะจักรวาลกำลังจัดเส้นทางดีๆไว้ให้คุณแล้ว